วันที่ เก้า แม่เหล็กดูดเงิน มีเพียงการสำนึกรู้คุณเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตมั่งมี ดีทริค บอนฮอฟเฟอร์ ศาสนาจารย์แห่งนิกายลูเทอแรน การสำนึกรู้คุณคือความมั่งมี และการบ่นคือความยากจน นี่คือกฎทองของชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ งาน ความสัมพันธ์ หรือการเงินของคุณ ยิ่งสำนึกรู้คุณเงินมากขึ้นเท่าไหร่ แม้จะไม่ได้มีเงินมาก แต่ก็จะได้รับความมั่งมีเพิ่มขึ้น และยิ่งบ่นเรื่องเงินมากเท่าไหร่ คุณก็จะจนลงเท่านั้น ปฏิบัติการมหัศจรรย์วันนี้เปลี่ยนเหตุผลใหญ่ที่สุดที่คนใช้บ่นเรื่องเงินให้กลายเป็นปฏิบัติการสำนึกรู้คุณ ซึ่งจะเพิ่มพลังในการเปลี่ยนสภาวะแวดล้อมเรื่องการเงินเป็นสองเท่า คุณจะสำนึกรู้คุณแทนการบ่นที่ทำให้คุณจนลง ซึ่งจะทำให้คุณมั่งมีอย่างน่ามหัศจรรย์ คนส่วนมากมักไม่ได้คิดว่าตนบ่นเรื่องเงิน แต่ถ้าในชีวิตเกิดมีปัญหาเงินขาดมือ เขาก็กำลังบ่นโดยไม่ทันรู้ตัว การบ่นเกิดขึ้นผ่านความคิดของผู้คนพอๆกับทางวาจา และส่วนมากก็ไม่ทันระวัง ความคิดที่อยู่ในหัว ความคิดหรือวาจาที่เป็นการบ่น เป็นด้านลบ เป็นการอิจฉาริษยา หรือเป็นความวิตกกังวลเกี่ยวกับเงิน คือการสร้างความยากจนโดยแท้จริง และแน่นอนที่ว่าการบ่นที่ใหญ่ที่สุดจะเกิดขึ้นเมื่อต้องจ่ายเงิน ถ้าคุณไม่มีเงินพอ การจ่ายเงินใบแจ้งหนี้ก็เป็นเรื่องยากเข็ญที่สุดเรื่องหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะมีแต่ใบแจ้งหนี้ไหลมามากกว่าเงินที่จะมีจ่าย แต่ถ้าคุณบ่นเรื่องใบแจ้งหนี้นั่นแหละคือการบ่นเรื่องเงินจริงๆ และการบ่นก็ทำให้คุณจนอยู่อย่างนั้น หากคุณไม่มีเงินพอโดยปกติสิ่งสุดท้ายที่คุณจะทำคือการสำนึกรู้คุณในใบแจ้งหนี้ของคุณ อันที่จริงนั่นแหละคือสิ่งที่คุณต้องทำ เพื่อรับเงินมากขึ้นในชีวิต คุณต้องสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเงิน และการบ่นใบแจ้งหนี้ไม่ใช่การสำนึกรู้คุณ คุณต้องทำตรงข้ามเลย ซึ่งคือสำนึกรู้คุณ สินค้าหรือบริการที่คุณได้รับจากเจ้าของสินค้าที่ส่งใบแจ้งหนี้ให้คุณ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาอย่างนั้นเลย แต่กลับส่งผลมหาศาลต่อเงินในชีวิตคุณ คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดูดเงินได้โดยแท้จริง ในการสำนึกรู้คุณใบแจ้งหนี้ให้คิดว่าคุณได้ประโยชน์จากบริการหรือสินค้าที่อยู่ในใบแจ้งหนี้นั้นมากแค่ไหน ถ้าเป็นบริการจ่ายค่าเช่าบ้านหรือค่าผ่อนบ้านจงสำนึกรู้คุณมีบ้านอยู่ ก็ถ้าเกิดหนทางเดียวที่คุณจะได้อยู่บ้านคือการนั่งออมเงินให้พอไปจ่ายเงินสดซื้อล่ะ ถ้าเกิดไม่มีสถาบันการเงินให้กู้ซื้อบ้านหรือมีบ้านให้เช่าล่ะ เราส่วนใหญ่คงต้องอาศัยกันตามถนน ดังนั้นจงสำนึกรู้คุณสถาบันเงินกู้ หรือเจ้าของบ้านให้เช่า เพราะพวกเขานี่เองที่ทำให้คุณมีชีวิตอยู่ในบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ได้ ถ้าคุณกำลังจ่ายค่าแก๊สหรือค่าไฟฟ้าไม่ให้คิดถึงระบบความร้อนหรือความเย็นที่คุณได้รับเครื่องทำน้ำร้อนและเครื่องใช้ทุกอย่าง ที่คุณสามารถใช้ได้เพราะบริการเหล่านั้น ถ้าคุณกำลังจะจ่ายค่าโทรศัพท์หรือค่าอินเทอร์เน็ตลองนึกจินตนาการดูสิว่าชีวิตจะยุ่งยากแค่ไหนถ้าคุณต้องเดินทางเป็นระยะทางไกลๆเพื่อไปคุยกับคนแต่ละคนถึงที่คิดสิว่ากี่ครั้งกี่หนกันที่คุณโทรศัพท์หาครอบครัวและมิตรสหายได้ส่งและรับอีเมลหรือเข้าถึงแหล่งข้อมูลได้ทันทีโดยผ่านอินเทอร์เน็ตเนื่องจากมีผู้ให้บริการคุณบริการที่น่าทึ่งเหล่านี้อยู่แค่ปลายนิ้วจึงควรสำนึกรู้คุณสิ่งเหล่านี้และสำนึกรู้คุณบริษัทต่างๆที่ไว้วางใจคุณด้วยการให้บริการก่อนคุณจ่ายเงินด้วยซ้ำตั้งแต่ฉันค้นพบพลังวิเศษของการสำนึกรู้คุณนี้ฉันก็เขียนถ้อยคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณนะจ่ายแล้วในใบแจ้งหนี้ทุกใบที่จ่ายไปและไม่เคยพลาดเลยสักใบในตอนเริ่มต้นเมื่อฉันไม่มีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้สักใบฉันยังคงใช้พลังมหัศจรรย์การสำนึกรู้คุณและจะเขียนลงไปในใบแจ้งหนี้ว่าขอบคุณสำหรับเงินนะจากนั้นเมื่อมีเงินจ่ายฉันก็เขียนเพิ่มไปว่าขอบคุณนะจ่ายแล้ว วันนี้คุณจะทำแบบเดียวกันหยิบใบแจ้งหนี้ที่ยังไม่ได้จ่ายในขณะนี้ที่มีอยู่ขึ้นมาและใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณด้วยการเขียนลงไปว่าขอบคุณสำหรับเงินนะและรู้สึกสำนึกรู้คุณในการมีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ตามหากคุณได้รับใบแจ้งหนี้ออนไลน์และจ่ายแบบออนไลน์เป็นส่วนใหญ่เวลาได้รับใบแจ้งหนี้ออนไลน์ก็ให้ส่งอีเมลต่อไปให้ตนเองและเขียนในบรรทัดหัวข้อจดหมายหรือ subject ด้วยตัวอักษรใหญ่ๆหนาๆว่าขอบคุณสำหรับเงินนะ ถัดจากนั้นให้หาใบแจ้งหนี้สิบใบที่คุณจ่ายแล้วในอดีตมาเขียนลงไปด้านหน้าใบแจ้งหนี้แต่ละใบด้วยถ้อยคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณนะจ่ายแล้วขณะที่เขียนลงบนใบแจ้งหนี้ที่จ่ายแล้วแต่ละใบให้รู้สึกสำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ที่คุณมีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้ยิ่งคุณใช้การสำนึกรู้คุณในใบแจ้งหนี้ที่คุณจ่ายแล้วมากเท่าไหร่คุณก็จะยิ่งดึงดูดเงินมาหาตัวคุณได้มากขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์ จากวันนี้ไปคุณทำเรื่องนี้ให้กลายเป็นปฏิบัติการปกติได้คือเมื่อไหร่ก็ตามที่จ่ายใบแจ้งหนี้ให้คิดรวบยอดถึงบริการอันสำคัญที่คุณได้รับจากใบแจ้งหนี้นั้นและเขียนลงไปด้านหน้าใบแจ้งหนี้ด้วยถ้อยคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณนะจ่ายแล้วถ้ายังไม่มีเงินจ่ายให้ใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณและเขียนว่าขอบคุณสำหรับเงินนะและรู้สึกราวกับคุณกำลังกล่าวขอบคุณเพราะคุณมีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้ใบนั้น การสำนึกรู้คุณเงินที่คุณจ่ายออกไปคือการรับประกันว่าคุณจะได้รับเพิ่มขึ้น การสำนึกรู้คุณเหมือนเส้นใยสีทองที่เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดเงินของคุณไว้ ดังนั้นเมื่อคุณจ่ายเงินออกไป เงินก็จะกลับมาหาคุณเสมอ บางทีก็เท่าเดิม บางทีเป็นสิบเท่า บางทีก็เป็นร้อยเท่า จำนวนอันมากมายที่คุณได้รับไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณให้เงินไปมากเท่าไหร่ แต่ขึ้นอยู่กับการสำนึกรู้คุณว่าคุณให้ไปมากเท่าไหร่ คุณอาจไม่ให้การสำนึกรู้คุณมากเหลือเกินเมื่อจ่ายใบแจ้งหนี้ไป หนึ่งพัน บาท จนคุณได้รับกลับมาหลายหมื่นบาทก็ได้ ปฏิบัติการมหัศจรรย์หมายเลขเก้า แม่เหล็กดูดเงิน ข้อที่หนึ่ง คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต โดยทำรายการสิบสิ่งดีๆสิบอย่าง เขียนเหตุผลที่คุณสำนึกรู้คุณ อ่านรายการนั้นอีกครั้ง และเมื่ออ่านสิ่งดีๆแต่ละอย่างจบให้กล่าวว่า ขอบคุณ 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 และให้รู้สึกสำนึกรู้คุณสำหรับสิ่งดีๆนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ข้อสอง หยิบใบแจ้งหนี้ที่ยังไม่ได้จ่ายในขณะนี้ที่มีอยู่ขึ้นมา และใช้พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณด้วยการเขียนลงไปว่า ขอบคุณสำหรับเงินนะ และรู้สึกสำนึกรู้คุณในการมีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีก็ตาม ข้อสาม ให้หาใบแจ้งหนี้สิบใบที่คุณจ่ายแล้วในอดีตมา เขียนลงไปด้านหน้าใบแจ้งหนี้แต่ละใบด้วยถ้อยคำมหัศจรรย์ ขอบคุณนะ จ่ายแล้วให้รู้สึกสำนึกรู้คุณเท่าที่จะทำได้ที่คุณมีเงินจ่ายใบแจ้งหนี้ ข้อสี่ ก่อนหลับไปในคืนนี้ให้กำก้อนหินมหัศจรรย์ไว้มือหนึ่ง และกล่าวคำมหัศจรรย์ว่าขอบคุณสำหรับสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นระหว่างวันนี้